จัดทรงผมก่อนนะครับวันนี้ถ่ายไปเลย
เป็นขนมพี่น้อง <coughs> ไปฝาก
ผมตั้งสี่พันบาทเนี่ย
เอาไปฝากน้องเอ่อมิวสิกเนี่ยเอาไปเก็บไว้ สะสมไว้เพิ่น ก็จะได้ไปรับลูกมาบ้านอยู่นะครับ นี่ครับเพิ่นเพิ่นคิดฮอดเพิ่นบ่เห็นเพิ่นเครื่องปีแล้วพี่น้องเอ้ย มาสอนใจปุ้ย พูดอ่ะ เป็นคือเป็น ล่าเริงล่าเริงมามื้อนี้
เป็นดีใจแห้งครับ
ดีใจแฮงพุ่นน่ะแล้วเมียนของพี่น้อง
ครับดีใจแห้ง
ดีใจยังมาบอกสู่พี่น้องฟังมึงน่ะ
ว้าย ถึกแม่แดดครับ
เออโอ้ยลูก อากาศอยู่บ้านพักกทม เป็นแล้วก็ดีใจยังก็
อะ
ดีใจยังก็
โอ้ย ไปงานมื้อนี้งานมื้อสุดท้ายครับสิได้เตรียม
สอนใช้เก็บของกลับบ้านหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> ทีนี้หน้าบ้านนี่ดีตัว
ครับ
อ่าไปเป็นสิบมือคนนี้ครับ
ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับฝากติดตามช่องเพชรพุ่นไส้
อ๋อช่องช่องเก่าอยู่มั้
ครับผมเดี๋ยวสิเปลี่ยนชื่อใหม่ใส่บาวสอนไส้คือกันครับมันจังสิง่ายครับ
เออเออไม่ต้องเอาช่องไม่ต้องให้ช่องไม่ต้องเอาช่องนั้นเลยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทย
ครับเอาช่องเก่าแต่เปลี่ยนเป็นชื่อ ครับผม
บ่าวสอนชัยจันทร์ประเสริฐ
ครับแต่ว่าตอนนี้นี่ชื่อเพชรพูนไส้ครับ
อืมโอ้เขาไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วง่ายดี
ครับผม
ว่าคนไทยเพิ่นกับพิมพ์ออกจังซี่เด้
แม่นครับ
ผู้เฒ่าจังซี่
เพจบางอันกับพิมพ์บ่คือกันนะ
แม่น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 
เลยสิเปลี่ยนพี่น้อง
อืม
พี่น้องอยากเห็นบรรยากาศบ้านผมอยากเห็นประเทศลาวฝากไปติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้เขาไปใส่มื้อนี้
มื้อนี้อยู่นายกนครนายก
นครนายกพี่น้อง
บ้านสะบัวบ่บ้านหยัง
บ่ฮู้กัน
สะบกสะบก
บ้านสบก อู้เตยรักมันโอ้ เตยรักมัน กำลังโกกเปื่อยอยู่พี่น้อง เขาเดินซุปเสียเขาแล้ว
ครับ
อู้ เตยไก่
เรือเบอร์เอลจันเต้ย ครับมันลงบ่ได้ครับ
ทางพัดลมอะไรเลยน้องเตยนะผมนี่แหละบ้านคนใช้ไปนอนนี่แหละผม นอนนี่แหละครับ ผมก็นอนตรงนี้เลย มันคือเรื่องขอบคุณนะครับผมสำหรับมาลัยนะผมจากบ้านน้องแคมอ่าเรียกว่าแม่ขวัญบ้านน้องแคม ขอบคุณอ่า แม่ฮักน้องวินเนอร์ แล้วก็ ทีมงานสายหื่นสายจวดด้วยนะครับผม เอาแล้วเราติดส้มเลยนะ
เนี่ยครับมันบ่มีสเปรย์ครับสเปรย์อยู่ในไอ้ล่าง
โอ้สเปนฉีดน้ำฉีดทีเดียวมาแล้วคน
ฮัลโหล
โอ้รับโทรศัพท์อยู่นะครับผมบ่าวสอนไส้
โหล
นี่นะพี่น้องผมก็จะได้เก็บของได้ไปเลยนี่เก็บเราดิ
มันคือบ่
ผมเก็บเราดิตัวนี้ อันนี้กระเป๋าที่ ใส่ของมาใส่นะพี่น้องเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าอันนี้กระเป๋าเครื่องแต่งหน้า หมอนรองคอเวลาเดินทางนะครับผมอันนี้ก็ผ้าห่มติดตัวไว้นอนน้ำรถเสื้อกันหนาวนะครับผม ปลั๊กไฟเตรียมมาจากบ้านด้วยนะครับผมน้ำดื่ม พร้อมที่จะขึ้นรถขึ้นลาแล้วพี่น้อง มาสอนใช้ก็เก็บแล้วเพิ่นพอดีเมียบ้านเลยเด้พี่น้องลงรถมือฮอนจะโซกับเพิ่นเมียบ้านเลยนะครับผม ขอตัวเก็บของขึ้นรถก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม ขึ้นต้องไหลหลิคน นั่นบิ๊กสังกะสีเลยพี่น้อง นี่ก็ได้ไปฝากลูกพี่น้อง ก็ได้ไปฝากลูกชาย เก็บสะสมไว้เพิ่น บ่ส่งไปให้เพิ่นดอกก็คิดว่าเมื่อใดได้ไปรับก็สินั่นนะครับ พี่น้องอย่ามันเสียกับแขกเล็กน้อยอยู่บ้านกินเนาะนะครับผมก็ได้บุญได้ทานด้วยกันนะครับ เราคิดฮอดลูกเห็นขนมเราคิดฮอดลูกชายน้องมิวสิกไม่เจอกันหลายเดือนมากครึ่งปีได้ เราจะโทรคุยกันโทรบางมื้อก็ได้คุยบางมื้อก็บ่ได้คุยพี่น้อง อ่ะเก็บของขึ้นรถครับ
ใส่สอนใส่
บอก
ไปเบิร์ดครับ
สวัสดีค่ะ
สุดเขียวคือมีเครื่องทอนมือเนี่ย
มือนี้บอ
อืม
เสือเขียวมีอยู่เดี๋ยวก็จะสิว่าอันนี้อีเหียวอีเขียวเออเขียวอีหางเอ้ยสิว่าแล้วก็มันใส่มือนี้
<laughs>
ยัน
อุ้ย
เสื้อขาวบริสุทธิ์เหมือนใจ
โมฟ้าอีกยันโมฟ้าอีก
เก็บของใส่สอนซอยสอนใช้ที่ไหน
เสื้อขาวบริสุทธิ์เหมือนใจนะคะ
เก็บของซอยสอนใช้ที่ไหน
ทดสอบวินเนอร์สิเมื่อน้ำผมสิเมื่อน้ำ
เอาสิเมียสอบฟอลาวนะ สอนใช้มาเก็บของให้หมดแล้ว
เบิร์ดเลยของผม
อันนี้ของไผ่โทรศัพท์ไผ่นี่
วินเนอร์
โทรศัพท์วินเนอร์บ่
ครับ เดี๋ยวสิถือไปให้ผม
มาซื้อออกมาให้เพิ่นนะ
ผมยืมสายชาร์จผมคุณ ไม่ก็มาสวมรอยต่ออีก
อืม
เป็นกะลีเลยสายสาดผม
<laughs> เอาเก็บเก็บ ของให้หมดเบิดเด้อตัว
ครับผม
เก็บเบิดบ่ละเต้ย
นะครับ
เบิดแท้แน่นอนตัว
เบิดครับ
เบิดเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยววินเนอร์ข้างบนนะครับพี่น้อง
เอาบนเบื้องเครื่องก่อน
เราต้องเก็บของเดินทางกลับแล้วนะครับผม ไปนครนายกแล้วก็กลับบ้านนะครับผม อันนี้เบิดเรื่องหนึ่งตัวเอาขึ้นเบิดแล้วบ่ ไปไปขึ้นรถ
ตาสบู่
เออที่ใส่ละคาตาสบู่ เดี๋ยวมาเด้อ เห็นบ่ ลืมจ่ายไปทัวร์อยู่เด้ อยู่ดอนแล้วคอยเก็บมาให้คอยไปสิบหกนี่ ไปมันเบิดแล้ว โอเค หมดแล้วนะครับผม อันนี้บัดดี้พี่น้อง บัดดี้แสงทองฟินแลนด์
ครับ
เจอกันนครนายกพี่น้องครับเก็บของขึ้นรถแล้วนะครับผม
ครับผมเจ็ดกิโลครับแปดสิบกิโล
เจ็ดสิบกิโลเจ็ดสิบแปดสิบโล นะครับผม พี่น้องสตาร์ทรถแล้วเรียบร้อยนะครับผมพร้อมที่จะเดินทางครับผมใช้เวลาเดินทางชั่วโมงกว่านะครับผมชั่วโมงครึ่ง พอกินข้าวกินน้ำแน่ก็ประมาณสองชั่วโมงถึงดีพอดี เราเล่น เอ่อ ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับผม โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยไปเจอกันพี่น้องมองกินข้าว
ไก่ถ่าจังหวะ
อ่าน่ากินนะของน้องแชมป์
ไก่บ่เข้าไง อะไรครับ
น่าตากินตาแซ่บแท้
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่น่ากินอะไรอ่ะ
ผมข้าวหมูแดงสายข้าวครับผม เมื่อเช้ากินเส้นไปแล้ว
เนี่ยเสียหน่อย
ถ่ายไก่เลยครับ มาเด้อ กินข้าวกินน้ำมาเด้อ
ขาว <laughs> เป็นหยัง คือว่าฉัน
สิบ่มีแฮงย่าง
<laughs> เรากินอยู่ออกจากบ้านพักมานิดเดียวพี่น้องเขาจะไปนครนายกนะครับ
อัพคลิปบ่ได้
น่ากินมากนะครับทีมงานกำลัง อุ้ยตอนใช้ได้แล้วนะ อันนี้เป็น
หมูกรอบครับ
เล็กต้มยำหมูกรอบ
ไม่มีหมูกรอบ
เล็กเนี่ยเป็นเล็กเนี่ยนะ
เด็กครับ
เล็กต้มยำหมูกรอบเนาะ สอนชัยคนเตรียมตัวกลับบ้านแล้วคนดีใจแห้งไหลพี่น้องเอ้ย ดีใจที่สุดเล่นมา
ตอนนี้ใจอยู่บ้านนะครับ
ฮอดบ้านแล้วมาขวมฟังโขงแล้วมา
ใจ ครับ
ขวมโขงไวๆเล่นมาตอนเนี้ย
บ่แดงนี่สิเล่ามันจน
สิเล่า เล่า
เล่าเล่าเรื่องเล่าอย่างนี้นะ
โอ้เรื่องเล่า
อืม
สิเดาได้เพิ่นแล้วว่าคันภาษาไทยแล้วสิเดาได้พี่น้องมื้อแลงสิเดาคักๆเดาส่งไทยมา
เราส่งท้ายครับ
เพราะว่ากลับบ้านเป็นสิบมื้อได้พี่น้องครับผม สิฮอดสอนไซเด้ มาเจอกันสองงานพี่น้องน่าจะเจอกันไลฟ์สดเลยบ่
แม่นครับ
ไลฟ์สดรอบที่เจ็ดสิบเก้าน่าจะไปเจอกัน
บ่บางทีผมก็สิได้มาไวกว่าหั้นอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นสิซ้อมหมอลำเรื่อง
เขาพร้อมกันกับเจ้าแล้วอีเบ็ดเนาะ
ครับบ่รู้คือกันเด้อยังว่ารอรอถามบอสดีกว่า เพราะว่าสิเมือก็ต้องได้ไปสั่งไปบอกเพิ่นอิหยังนะคุยกันว่ากับปากครับ
มันเพราะว่าข่อยกัน เอ คนนี้ได้อะไร บะหมี่
ต้มยำบะหมี่ครับ
อ่านี่บะหมี่ต้มยำครับผมทีมงานของเรา
สิเบิดแล้วครับ
ได้ก้อนหมูเนาะ
ครับ สั่งก่อนหมู่
ของผมรอเออ
สั่งก่อนหมู่ได้ก่อนหมู่
ของผมรอพี่น้องรอรอ
คนรอครับคนรออะไรไว้ครับ
รอรอรอกินน้ำรอนะครับ แล้วก็เขาจะได้เดินทางไปนครนายกนะเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขอรับประทานอาหารแป๊บหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
เดินทางแล้วครับพี่น้อง
Go to นครยกนานค่ะ
ฮะ
โอ้นครนายกนครนายก
นครนายก แฮะ
ยกนาน
หยอกเฉยๆนะคะ
เออ เดินทางแล้วนะครับพี่น้องหลังจากกินอิ่มแล้วนะครับผมตอนนี้ผมกับทีมงาน
สาวบ้านคันสูง
ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผม
ช้า ลงมา
ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมทีมงานกินอิ่มหมดแล้วเราก็ขอ เราพักผ่อนบนรถ
ยังไม่อิ่ม
ฮะ
เบาเลนบอลบอล
ปาด เพื่อหน่อยกินหลายแท้
หนู เบาเลน ยัง
น้องแนนกินหลายๆเด้อ น้ำหนักสามสิบสองกิโลนึงพี่น้องเอ้ย
กินหลายอยู่ เอาอย่างมาสามสิบสอง
<laughs>
เห็นว่ากับสี่สิบอยู่
เออ โอเคพี่น้องแล้วเจอกันนะครับผม เราเดินทางตอนนี้ออกมาจากบ้านพักกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ทางครับ ตอนนี้ออกจากเมืองกรุงนะครับผม จวดต่อที่นครนายกแล้วก็กลับบ้านเฮานะครับผม เออ ทางทางเนาะ
กำลังจะออกจาก
กินข้าวกันครับผมออกจาก บ้านพักนะครับผม ต้นนะครับ โชเฟอร์ของเรา
ครับ
สายจวดพี่น้อง ตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะครับผมถึงถึงเที่ยงคืนพี่น้องเป็นงานแต่งครับผมที่นครนายกนะครับผมเป็นงานเจ้าภาพเป็นงานฟรีนะครับผม โต๊ะจีนเป็นพันพันโต๊ะนะครับผมเห็นตะไอ้นุ่มมาลงนะครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมจนจบขอบคุณที่ข้ามโฆษณาครับผมเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ